DYNASTY TILETOP จับมือ MATTRESS CITY เขย่าวงการพลิกโฉมการช้อปปิ้งของแต่งบ้าน และวัสดุก่อสร้างครบวงจร DYNASTY TILETOP ผู้นำด้านการผลิตและจัดจำหน่ายกระเบื้องเซรามิก และพอร์ซเลนรายใหญ่ ที่มีจุดจำหน่ายครอบคลุมทั่วภูมิภาคในประเทศไทย สองร้อยหนึ่ง สาขา ได้จับมือกับ MATTRESS CITY ผู้ค้าปลีกที่นอนและเครื่องนอนชั้นนำของประเทศ เพื่อสร้างความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ ที่จะเปลี่ยนโฉมประสบการณ์การช้อปปิ้งสินค้าตกแต่งบ้านและวัสดุก่อสร้าง นอกจากนี้ DYNASTY TILETOP ยังพัฒนา SketchUp Plugin ชื่อว่า อาร์ ซี ไอ Plus ไว้บนโปรแกรมออกแบบยอดนิยมของกลุ่มนักออกแบบ เพื่อช่วยให้สถาปนิก และนักออกแบบสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทแบรนด์ DYNASTY TILETOP และ อาร์ ซี ไอ ในการสร้างแบบจำลอง ทรี ดี ได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น ปัจจุบัน MATTRESS CITY ได้เริ่มเปิดสาขาภายในโชว์รูมของ DYNASTY TILETOP โดยเริ่มต้นจากสาขาราชพฤกษ์เป็นสาขาแรก และสาขามีนบุรีเป็นสาขาที่สอง รวมถึงอยู่ระหว่างก่อสร้างอีก สาม สาขา อีกทั้ง MATTRESS CITY มีแนวโน้มที่จะขยายสาขาในโชว์รูมของ DYNASTY TILETOP อย่างน้อย สามสิบ สาขาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกด้วยค่ะ
ค่ะเอ่อวันนี้ก็เป็นการร่วมมือกันทั้งสองแบรนด์ยักษ์ใหญ่เลยระหว่าง Dynasty กับ Mattress แต่ทีนี้ในเรื่องของกระเบื้องผู้นำกระเบื้องแล้วก็ที่นอนมารวมตัวกัน อันนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะมีความเขาเรียกว่าพิเศษอย่างไรบ้างคะในการมาร่วมมือกันในครั้งนี้ค่ะ
ถ้าพูดถึงความพิเศษนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องของผู้ผลิตมากกว่าผู้ผลิตอย่างเราทั้งคู่นะครับ มาเจาะตลาดเองนะครับ มาถึงกลุ่มผู้บริโภคเองมากกว่านะครับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับสินค้าที่มาจากผู้ผลิตโดยตรงนะครับ ได้เราได้แสดงนวัตกรรมที่เราผลิตขึ้นมาทั้งคู่ในประเทศไทยโดยตรงนะครับ เป็นสไตล์นั้นมาก
ในเรื่องของกลยุทธ์การตลาดที่วางเอาไว้ว่าการมารวมกันของทั้งสองแบรนด์วางกลยุทธ์ไว้ยังไงบ้างคะที่จะเข้าถึงผู้บริโภคได้มากแล้วก็ตรงจุด
ใช่ไหม
ออกก็ผมว่าเอ่อ Dynasty ก็มีฐานลูกค้าของ Dynasty อยู่แล้ว และทางเราก็ เอ่อมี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 สื่อการตลาดในมือค่อนข้างเยอะแล้วก็ aggressive ผมว่าลูกค้าของเราก็เป็นลูกค้า Dynasty ลูกค้า Dynasty ก็สามารถเป็นลูกค้าเราได้ผมว่า มันก็เลยกลายเป็นว่าสมมติเรามีลูกค้าหนึ่งคน Dynasty มีลูกค้าหนึ่งคนมันก็กลายเป็นสองคน นะครับสำหรับแต่ละสาแต่ละสาขาที่เราร่วมมือกันนะครับ
ใน store แต่ละสาขามีจำหน่าย
เอา Dynasty
ถ้าใน store ของ Dynasty นะครับ ปกติเราจำหน่ายกระเบื้องและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เช่นพวกกาวซีเมนต์ กาวยาแนว คิ้วบัวต่างๆนะครับ รวมไปถึงเราก็เริ่มมีพันธมิตรเข้ามาจอยกับเราด้วยนะครับ พันธมิตรของเราก็อย่างเช่นทางแกรนด์โฮมนะก็ได้ให้เกียรติมาจอยร่วมกับเราก็มีขายสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็มีบริษัทนาโนวูดมีวูดสมิธนะครับ มี ดี พี นะครับที่มาขายคิ้วอลูมิเนียมอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของ Dynasty เนี่ยเกี่ยวกับการตกแต่ง พื้นผนังค่อนข้างจะครบอยู่แล้วครับ แล้วก็พอมาได้ MATTRESS CITY เข้ามาร่วมอีกนะครับก็เลยเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของห้องนอนก็ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าทาง MATTRESS CITY เนี่ยสินค้าหลากหลายมาก แล้วก็มีหลายระดับนะครับเจาะกลุ่มลูกค้าได้หลากหลาย นะครับ
MATTRESS CITY ที่ไปตั้งใน Dynasty ตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขาคะ
ตอนนี้กำลังก่อรวม ที่เปิดแล้วแล้วกำลังก่อสร้างแปดสาขาแล้วกำลังที่จะเริ่มออกแบบอีกประมาณสิบห้าสาขาครับผม
ค่ะ ในอนาคตตั้งเป้าไว้ว่าจะตั้ง MATTRESS CITY ใน Dynasty ประมาณกี่สาขาคะ
สองร้อยเลยครับ
<laughs> ครับ
แล้วกลุ่มเป้าหมายล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
กลุ่มเป้าหมายจริงๆกลุ่มเป้าหมายของเราก็คล้ายๆกันนะครับคือคือคนที่มา Dynasty กับคนที่มา Mattress City เนี่ยคือคนที่ หา วัสดุตกแต่งหรือ สินค้าตกแต่งบ้านนะครับผมก็ว่า อย่างที่พี่มารุตบอกก็คือเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็เกิด convenience ให้กับให้กับให้กับผู้บริโภคด้วยคือมาปุ๊บอ้าวไอ้ตรงนี้มีอ่าสามารถช็อปตรงนี้ได้แล้วในนี้ก็จะมีอย่างที่พี่มารุตบอกก็คือมี หลายๆอย่างไม่ใช่แค่กระเบื้องนะครับทีนี้เราเรามาเราก็เป็นส่วน add value ให้กับ ให้กับ property ของทาง Dynasty ด้วย
แล้วความคาดหวังที่เรามาร่วมมือในครั้งนี้นะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับสิบนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสิบ
ค่ะเห็นว่าในการที่มาร่วมมือกันในครั้งนี้ก็มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้าถ้าเกิดว่าซื้อสองอย่างพร้อมกันก็จะได้ส่วนลดสูงสุดถึงแปดสิบ
ใช่ครับคือถ้าเกิดซื้ออะไรก็ได้ของ Dynasty เอาบิลไปเนี่ยเราก็จะมีโปรโมชั่นให้กับให้กับลูกค้าของ Dynasty ครับผม
เช่นเดียวกันครับก็ถ้าซื้อสินค้าของ MATTRESS CITY ไม่ว่าจะที่ไหนนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อที่ Dynasty เนี่ยทั่วประเทศเลย ก็สามารถนำใบเสร็จของ MATTRESS CITY เนี่ยที่มีมีที่นอนมีฟูกของเขาอยู่เนี่ยไปลดสินค้าของเราที่ Dynasty ได้ สองร้อย สาขาทั่วประเทศเลยครับ
อันนี้อยากให้ฝากหน่อยค่ะหลายๆคนถ้าลูกค้าต้องการที่จะเดินทางเอ่อทั้งมาที่สตูแห่งนี้หรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ สามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
อ่าของเราอะครับก็เข้าไปที่ ดี ซี ซี ทู ยู ดอท คอม นะครับ ดี ซี ซี ที โอ วาย โอ ยู ดอท คอม นะครับ แล้วก็จะมี list สาขาทั่วประเทศเลยครับ สามารถสแกน คิว อาร์ แล้วก็เปิดใน Google Map ได้เลยครับ
ในคนส่วนของเราก็ เว็บไซต์ mattress city dot com ก็สะกดง่ายๆครับ mattress แล้วก็ city dot com เข้าไปก็จะมีลิสต์สาขา อัปเดตทั้งหมด ครับผม